คุณผู้ชมคงรู้ว่าวันนี้เสี่ยแป้งเขาหนีขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัดคำถามก็คือว่าแล้วภาพนาทีที่จะเอาแป้งขึ้นไปส่งบนเทือกเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะต่อขึ้นไปที่บ้านตระเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวช่องแปดคุณผู้ชมครับเราได้หลักฐานชิ้นหนึ่งมาเป็นวินาทีที่ขับพาแป้งขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัดคุณผู้ชมลองดูหลักฐานชิ้นนี้ครับนี่คือนาทีรถที่ทางด้านของนายจิรวุฒิหรือว่านายปอยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
กำลังขับเข้าไปตรงบริเวณทางขึ้นเขาบรรทัดหรือที่เรียกกันว่าน้ำตกโตนเตะ
อืม
คุณผู้ชมอาจจะลืมไปหมดแล้วว่าเอ๊ะเรากำลังนี้เราจะคุ้นกับข่าวก็คือกำลังล่าเสี่ยแป้ง
ค่ะ
บางคนเขาบอกให้เรียกนักโทษชายแป้งเนี่ยนะฮะเอาไม่เป็นไรเขาเป็นทั้งนักโทษเราก็เรียกติดปากมานานแล้วก็คือเสียก็ขอเรียกเสียก็แล้วกัน
ค่ะ
ถึงแม้วันนี้อาจจะไม่ใช่เสียแต่ตอนแหกคุกยังไงก็ต้องเป็นเสียอยู่เพราะถ้าไม่มีเงินคงแหกไม่ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
เอาเปิดผังขึ้นมาหน่อยฮะนี่คือวินาทีสำคัญก็คือรถของนายปอยหรือนายจิรวุฒิคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นรถที่มันวิ่งไปตามโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
แต่เราเองเนี่ยยังไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยแล้วตอนเสี่ยแป้งที่หนีขึ้นเขาเนี่ยใครเป็นคนขับรถพามากันแน่
ใครไปส่ง
สุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมครับวงจรปิดเนี่ยคือช่วงรอยต่อก็คือตอนตีสองสิบสี่น่าจะเป็นช่วงก็คือวันที่ยี่สิบสองถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะยี่สิบสอง
เข้าสู่ยี่สิบสามแล้วแหละ
ค่ะ
เพราะวันที่หนีมาคือยี่สิบสอง
อืม
ขอดูหน่อยนะฮะนี่คือทางที่กำลังจะไปยังเทือกเขาบรรทัด
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาก็คือตอนตีสองสี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูรถของนายปอยจิรวุฒินะฮะก็คือคันขวามือถูกไหมครับลูกปัด
ค่ะใช่ค่ะ แล้วเขาลงมาจากรถแล้วค่ะ
เออนี่ฮะแต่เรายังไม่เคยเห็นว่าเขาป้วนเปี้ยนมาที่นี่จน่กระทั่งถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ตำรวจถึงไปจับนายปอย
ใช อืม
ปรากฏว่านี้เข้าใจว่าเพิ่งเปิด
ค่ะ
สาเหตุที่เพิ่งเปิดหลักฐานได้ก็คือต้องรอเคลียร์ทีละช็อตให้จบก่อน
ค่ะ
เพราะถ้าเปิดก่อนเสี่ยแป้งมันก็อาจจะรู้ตั้งแต่ช่วงแรกๆจะเห็นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นรถของนายปลอยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันลงมาร้านสะดวกซื้อทีมงานเปิดวงจรปิดหน่อยตัวนี้ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ นี่เลยค่ะ จังหวะนี้เลย ใช่ค่ะ
ลองเปิดภาพเคลื่อนไหวก็ได้แม้ว่ามันจะสั้นๆ
อืม
แต่ให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือส่งเสร็จแล้ว
ส่งเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ลงมานะคะ พอขับลงมาปุ๊บ เรียบจอดตรงร้านสะดวกซื้อตรงนี้ แล้วปอยลงจากรถมาค่ะ ลงไปซื้อของแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรามีวงจรปิดต่อเนื่องจากที่นายปอยพอซื้อของเสร็จขึ้นรถ แล้วก็ขับต่อไปด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้รถเนี่ยมันเอาไปจอดทิ้งที่ตรัง
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือวินาทีที่ส่งเสียเสร็จแล้วก็ลงมาซื้อของมันจะมีบางมุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะที่มันลงมายังด้านล่างถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แวบเดียว
ประมาณตีสามสามสิบห้าแวบเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อันนี้คือลงมาตีนเขาและหลังจากนั้นก็คือส่งเสี่ยแป้งเป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และอันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากตรงร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็คือเหมือนขับผ่านไปตามเส้นทาง
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่หลังจากนั้นเนี่ยเอารถไปทิ้งที่จังหวัดตรังค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วนะฮะวินาทีขนแป้งขึ้นเขาแล้วก็ขนตัวเองหนีลงมาข้างล่างตัวละครถัดมาคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวช่องแปดเป็นที่แรกที่ได้เปิดใจลูกพี่ของเสี่ยแป้งขอย้อนภาพกลับไปที่ลูกพี่ของเสี่ยแป้งก่อนก็คือคุณกกสิชาติหรือว่าคุณพงษ์คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะว่าตัวของคุณพงษ์เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าตัวเองกำลังบอกกับทางทีมข่าวบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะคาดการณ์ว่าวันนี้เสี่ยแป้งเนี่ยน่าจะมีการลงจากเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปิดเขากันมาเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า วันแล้วแต่ก็ยังไม่มีการเจอตัวทางด้านของเสี่ยแป้ง
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับผู้ชมฮะ ทางด้านของลูกพี่ของเสี่ยแป้งเขาก็เลยออกมาคาดการณ์ว่าณตอนนี้เสี่ยแป้งไม่น่าจะอยู่บนเขาคำถามคือมันจริงไหมมันจะไปสอดรับกับบังเขียวซึ่งบังเขียวก็คือคนส่งเสบียงให้กับทางด้านของเสี่ยแป้ง
ใช่ เสียแป้งค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคงจำได้เมื่อวานอีกเช่นกันเราก็เปิดภาพนาทีที่เขาคุมตัว บังเขียว
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยบังเขียวเนี่ยตอนที่โดนไปล็อกตัวเนี่ยยังดูเหมือนกับมึนๆอยู่เลยเพราะว่าเหมือนกับเพิ่งตื่น
ใช่ค่ะ
ขอเปิดภาพคู่ขนานกันขึ้นมากับพี่ชายเขาเลยฮะเมื่อกี้นี้ เอาขึ้นมาคู่กันครับ ประเด็นก็คือถามว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงซ้ายมือคือฝั่งพี่ชายบอกว่า
ก็คือพงนะคะ
ทางด้านของเสียน่าจะลงจากเขา
ค่ะ
ส่วนทางด้านบังเขียวก็บอกกับเราเหมือนกันว่าตอนที่เสี่ยแป้งถูกตำรวจล้อมเสี่ยแป้งกระโดดลงจากหน้าต่างคุณผู้ชมครับเราอาจจะไม่ทราบเนี่ยนะฮะว่าคนที่ชื่อว่าบังเขียวเนี่ยเป็นคนที่รู้อากัปกิริยาเสี่ยแป้งดีที่สุดวันนี้เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโดยเขาบอกว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ เสี่ยแป้งอาการจริงๆแล้วเนี่ยในวันที่ตำรวจมาปิดล้อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เสี่ยแป้งสุขภาพดีมากเปิดสุขภาพเสี่ยแป้ง
อืม
ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ให้ฟังจากทางเจ้าตัวเจ้าตัวบอกว่าเสี่ยแป้งเนี่ยในวันที่โดนล้อมจับแล้วกระโดดลงหน้าต่างณวันที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นสุขภาพเสี่ยแป้งแข็งแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะแข็งแรงแล้วก็มีลักษณะคือเดินคล่องแคล่วและเป็นคนเดินเร็วด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกบอกบอกได้ชัดเจนว่าวันที่ปะทะนั้นเสี่ยแป้งเนี่ยคือเหมือนร่างกายแข็งแรงมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขียวบอกไว้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือในวันที่เขาอยู่กับทางด้านของ บังเขียว
ค่ะ
คุณผู้ชมครับบังเขียวเองก็ยืนยันนะครับว่าเขาแข็งแรงดีกับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
เราเองเนี่ยนะครับได้ทราบมาว่าเขาไปยึดเครื่องกระสุนปืนของทางด้านเสี่ยแป้งมาบางส่วนปรากฏว่าบังเขียวบอกว่าเอาจริงนะอยากรู้ความเป็นจริงเนี่ยเสี่ยแป้งพกปืนอะไรกันแน่
ค่ะ อืม
สุดท้ายเราก็เพิ่งรู้ว่าเสี่ยแป้งมีปืนสี่กระบอก
ใช่
เดิมทีมีสามตามรายงานข่าว
อืม ค่ะ
บังเขียวเขาเปิดเนี่ยนะฮะทั้งสุขภาพแล้วก็อาวุธ ที่พกติดตัวของเสี่ยแป้งสี่กระบอกมีอะไรบ้าง
ค่ะ มีปืน เอ็ม สิบหก ค่ะแล้วก็มีปืน เอช เค รวมถึงปืนสั้นขนาด เก้า มอมอ และมีปืนลูกซองยาวด้วยค่ะเป็นสี่กระบอกที่เราได้รับรายงานมาล่าสุดนะคะ
เออไม่ได้รายงานแล้วฮะจากบังเขียวเนี่ยแหละครับก่อนหน้านี้คือรายงานสามกระบอกแต่วันนี้จากปากเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีมุมที่น่าสนใจพอวันนี้บังเขียวเขาบอกว่าหนึ่งแป้งแข็งแรงสองก็คือนอกจากแข็งแรงแล้วตัวของแป้งเองมีปืนทั้งหมดสี่กระบอกแต่ตำรวจเมื่อวานนี้บอกว่าอย่าง
อืม ค่ะ
เอช เค หรือ เอ็ม สิบหก เนี่ยเขาน่าจะโดนยึดแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดเราไปเจอพ่อบังเขียวคุณผู้ชมครับพ่อบังเขียวเนี่ย เขาบอกเลยว่าเนี่ยที่สื่อนำเสนอกันเนี่ยโดยเฉพาะช่องแปดขอเปิดเสียงบังเขียวตอนที่กำลังสลึมสลือแล้วให้สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
และเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้พ่อเขากำลังคาใจว่าสิ่งที่บังเขียวกำลังให้สัมภาษณ์แล้วช่องแปดเอามาออกมันเป็นไปได้ไหมตำรวจไปสั่งบอกเฮ้ยไอ้เขียวมึงพูดอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ออกสื่อลองฟังเสียงบังเขียวดูหน่อยนะฮะตอนที่เขาพูด
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเลย
มัน
มันมันยิงยิงเลย
เออมันตามบอกก้อย
อ๋อถึงมันกูว่าเคย
มันมันบอกก้อยร่องกำเรื่องปอกก้อยร่องกำมันก็ ผมไม่ในนู่นลดลง
เคยอ่ะ
อันนี้
ไอ้ตำรวจมันถึง
ผมยิงเลยมันเลย
ไอ้เป็นยิงเลย
มัน
ไอ้เป็นเปิดเปิดโปน
มันคงบังบังบังเหมือนนะมันต้อยเลยอ่ะเสียงนั้นนั้น
โอ้โทษเลย
มันไปขึ้นบนนู่นเลยผมจะยิงแทงคุณ
คุณผู้ชมครับนี่คืออากัปกิริยาของบังเขียวเปิดภาพคุณพ่อเขาขึ้นมาเลยฮะวันนี้ทีมข่าวเราไปเจอกับพ่อบังเขียว
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเขาสงสัยว่าเนี่ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าโดนตำรวจเนี่ยบีบบังคับเราก็ถามพ่อทำไมพ่อถึงคิดว่าโดนตำรวจบีบบังคับคุณพ่อก็เลยเปิดใจบอกว่าเห็นคลิปแล้วที่ลูกชายสารภาพไปนั้นกำลังคิดอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมลูกชายที่พูดกับสื่อเนี่ยอย่างช่องแปด
อืม
เขาอาจกำลังกลัวว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัยเป็นเพราะว่าแป้งเองเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในย่านนี้
ค่ะ
ดังนั้นเลยเนี่ยลูกชายเนี่ยก็เลยบอกกับตำรวจไปแบบนั้นเพื่อจะช่วยคนในครอบครัว
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้เราถามพ่อใช่ไหมพ่อว่ายังไงต่อ
ค่ะ พ่อบอกว่าการที่บังเขียวเนี่ยยอมรับสารภาพกับตำรวจไปคือคงหวาดกลัวที่ตำรวจบุกเข้ามาค่ะพอตำรวจจะถามอะไรบังคับอะไรลูกชายก็ต้องพูดหมดอันนี้จริงๆแล้วบังเขียวเนี่ยจริงๆพ่อบอกเลยนะเป็นคนเรียนไม่สูงแล้วก็ไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีก็อาจจะเป็นไปได้ที่ไม่รู้จักกับเสี่ยแป้งใครขึ้นเขามาก็ช่วยหมดค่ะบังเขียวแบบนี้ค่ะ
อืม มันมีที่มันมีปัญหาคือตรงนี้ฮะคำถามก็คือไม่รู้จักกับเสี่ยแป้งแล้วช่วยทำไม
อืม
การขยายคำตรงนี้สำคัญเป็นเพราะว่าเป็นไปได้ไหม บังเขียวเจอแป้งโดยบังเอิญบนเขา
อืม
อันนี้น่าสนใจนะฮะตำรวจกำลังบอกไอ้เนี่ยส่งอาหารแต่พ่อกำลังหักกลับบอกไม่ใช่ลูกผมอาจจะเจอเสี่ยบนเขาโดยบังเอิญสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์คุณผู้ชมฮะแน่นอนที่สุดพอเจอคนหลงป่าบังเขียวก็เลยช่วยเนื่องจากก่อนหน้านี้บังเขียวเคยหลงป่ามาแล้ว
ค่ะ
เห็นบอกว่า สองสาม ครั้งแล้วบังเขียวเองเมื่อหลงป่าเขาเลยรู้ว่าเขาอยากจะช่วยคนหลงป่าประกอบกับก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมาหลงที่เทือกเขาบรรทัด
ใช่
บังเขียวก็เคยช่วยดังนั้นเนี่ยพอบังเขียวช่วยก็เลยกลายว่าตำรวจก็เลยยัดข้อหาเหมือนกับช่วยเสี่ยแป้งลองฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจกับเราหน่อยฮะ
ก็มันก็ไม่น่าไปเล่นมันนานแล้วพอ แต่เดี๋ยวอันตรายกับตัวมันกัน
เป็นห่วงพ่อก็เป็นห่วง
แต่ว่าแต่ว่าไปไปคุยกันคือ ตำรวจเป้อยู่
อืม
ไม่มีหนักก้าวแต่มันคุย
อ่าก็
นะบอกตำรวจได้ปะเนี่ยผมตกไปนั้นแล้วมันก็กลัวเลยมีอะไรกับ
อืม
ไม่รู้เลยมันกลัว
ก็รับลูกชายรับสารภาพไปเพราะว่ากลัวนั่นแหละ
มัน
อ่า
กลัว
คิดว่าเขาโดนบังคับให้พูดไหม
โดนบังคับอะไรไม่บังคับมันมันไม่พูดเปลือ
อ่า
เออ
เขาก็พูดความจริงอะเนาะ
งั้น
อืม
เขาพูดความจริง
ก็บัง ก็บังคับอยู่แล้วไม่บังคับมันไม่พูดมันพูดไม่ได้
อืม
ไม่พูด มันจะโยแต่ส่วนตัวไม่มี <laughs> ไม่ไปไหนดูแต่มัน
อ่าพ่อได้สังเกตไหมเขามีโทรศัพท์ของเขาไหมดูเสี่ยแป้งบ้างไหมอะไรยังไง
ทำไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
ใช้โทรศัพท์ก็ไม่เป็นด้วย
ไม่เป็น
มีโทรศัพท์ไหม
ไม่มี
สักเครื่องเลย
ไม่มีก็ผมเลยมีก็มีแล้วแต่ว่ามันไม่จ่ายไม่มีไม่จ่ายแต่ไม่เป็น
ไม่มีเลย เออ
อืม
พูดตรงๆก็คือเหมือนกับคนที่
เหมือนคนป่าเนี่ยโยน
เออเหมือนคนป่า
เมื่อไอ้นู้ก็ดีพนันแล้วกันแต่ว่าต้องจับไปก่อนนะ
อ่า
เกี้ยนเกี้ยนก็ไม่ไม่ไม่นั่นเกี้ยนนั่งทื่อก็ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย
เรียนจะหมดร่ามแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่
จบมสาม อ๋อแต่ว่าไม่ได้เก่ง
ไม่รู้เรื่องสักเม็ดนึงนี่เออ
อ่าแล้วลักษณะนิสัยจริงๆอ่ะพ่อคิดว่าลูกชายตัวเองจะช่วยจริงไหม
แต่มันเปล่ากันมันบอกไม่ได้อาจจะ อาจจะช่วยนะแต่ว่าคือช่วยด้วยแต่ว่า ไม่ไม่รู้คือบางทีก็
ไม่รู้
ช่วยพอปนไปก็อี อีลบมันนี่แบบนั้นนะคือ ก็พอไปแล้วมัน มันไปยาวแบบนั้นแน่นอน
อืม
แต่
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อเองเนี่ยวันนี้ก็เลยเปิดใจบอกว่าที่บังเขียวโดนจับเนี่ยแล้วบอกว่าแป้งมันหนีไปแล้วเนี่ยเป็นเพราะลูกชายเจอโดยบังเอิญจากการเดินป่า
ค่ะ